สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับปฏิพัทธ์ ออโต้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยมีกระบะสี่ประตูตัวสูงนะครับมาแนะนำให้คุณลูกค้าดูอีกหนึ่งรุ่นนะครับบอกเลยว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่คุณลูกค้าหลายคนเนี่ยชอบยิ่งในกลุ่มของวัยรุ่นนะครับเอาไปแต่งซิ่งนะครับทำทรงทำทรงนะฮะสักนิดสักหน่อยนะฮะหล่อเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนของตัวรถสวยคันนี้คันหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สำหรับวันนี้นะฮะเราอยู่เจ้า หนึ่งจุดเก้า นะครับตัว L นะฮะเป็นตัว Highlander สี่ ประตูนะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับตัว L สำหรับตัว Isuzu ที่เป็นโฉมนี้นะครับก็จะเป็นตัวรองท็อปนะฮะในส่วนของตัวสำหรับตัวรถนะครับเป็นสีขาวมุกนะฮะเดิมๆโรงงานเลยนะครับสวยมากขาวมุกนี่แน่นอนอยู่แล้วนะฮะถ้าเกิดคุณลูกค้าไปออกป้ายแดงเนี่ยยังไงก็ต้องเพิ่มตังค์ส่วนต่างอีกอยู่แล้วนะครับแต่ว่าคันนี้ไม่ต้องนะครับได้สภาพแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับก็จะเป็นแบบโครเมียมนะฮะโลโก้ Isuzu สีแดงนะครับแล้วก็ส่วนของตัวโคมไฟหน้าตัว L ขึ้นมานะครับก็จะเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ Daytime Running Light นะครับแต่ว่ามันไม่ได้ Daytime ใหญ่อะไรมากมายนะครับเป็น Daytime นี่หน่อยๆนะครับแต่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดเรารักในตัวรถสักนิดนึงหรือว่าชอบในการแต่งรถสักนิดนึงนะครับเอาไปเปลี่ยนมาสับใส่ของพวกตัวทงตัวท็อปอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวด้านล่างนะครับก็จะมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ผมชอบนะฮะในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะครับเพราะว่าตัวกรอบไฟตัดหมอกเนี่ยนะครับมันจะตัดด้วยตัวโครเมียมนะครับสวยเลยอีกอย่างเนี่ยสำหรับคันนี้นะครับเราจะแต่งบอกออกแนวสไตล์ X Series สักนิดนึงนะครับก็มี ในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านหน้านะครับก็จะมีการตัดด้วยสีแดงนะครับสีแดงสดๆเลยสวยๆนะครับเพิ่มความสวยงามนะครับเพิ่มความหล่อเพิ่มความเท่ให้กับรถตัวสูงคันนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของตัวที่เป็นด้านหน้านะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันต่อนะครับ หนึ่งจุดเก้า นะฮะสำหรับตัวรถตัวสูงนะครับถ้าเกิดผมพูดกันแบบบ้านๆเลยนะครับหรือว่าถามคุณลูกค้ามาเลยนะครับเครื่องเล็กนะครับประหยัดน้ำมันภาษีถูกนะครับตรงนี้เนี่ยผ่อนแบบสบายๆเลยนะครับแต่ว่าได้อยู่ในตัวรถตัวสูงนะครับ หนึ่งจุดเก้า นะฮะ ดี ดี ไอ นะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะตัวเครื่องสวยเลยนะครับไม่มีคราบมันเครื่องไหลเยิ้ม นะครับแห้งๆเดิมๆโรงงานนะครับคานหน้าแก้มข้างเม็ดอาร์คนะครับตะเข็บต่างๆนี่เดิมจากโรงงานหมดทุกจุดเลยนะครับตัวหัวนงหัวน็อตนะฮะฉนวนกันความร้อนใต้ฝาโปรงนะครับซิกงซิกเกอร์อะไรอย่างนี้อยู่ครบนะครับและอีกอย่างที่สำคัญนะฮะก็คือในส่วนของตัวที่เป็นแผ่นเพลสนะครับอันนี้ในประวัติเช็คศูนย์ได้เลยนะครับรถสวยปีใหม่ไม่น้อยนะครับแถมที่สำคัญเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับแต่สำหรับคุณลูกค้าที่ไม่มีเครดิตเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันหลังไมค์อีกทีได้นะครับเผลอๆถ้าเกิดไม่มีเครดิตเนี่ยก็ฟรีดาวน์ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าตัวรถพวกรถตัวสูงแบบนี้เนี่ยนะครับมันจะจัดได้เยอะแล้วก็จัดได้เกินนะครับใครสนใจ รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอันนี้คือในส่วนของตัวยวงด้านหน้านะครับหน้าสวยข้างสวยนะครับตัวรถเดิมๆโรงงานนะฮะอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ผมว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบนะครับในส่วนของตัวแบรนด์ Isuzu หนึ่งจุดเก้า นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนด้านข้างกันต่อดีกว่าครับ ในส่วนด้านข้างนะครับแน่นอนเลยนะฮะเด่นๆเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวล้อนะครับใส่เป็น ที อี สามสิบเจ็ดขอบสิบแปดนะฮะมีออฟนิดหน่อยนะครับแล้วก็ส่วนตัวยางเนี่ยก็จะเป็นตัวยาง เอส ยู วี นะครับซีรีส์ยางก็จะเป็น สองหกห้า หกสิบ สิบแปดนะครับก็จะเป็นพวกยางที่ใส่สำหรับตัวรถตัวสูงแบบนี้เลยนะครับหรือว่าพวกรถ เอส ยู วี อะไรแบบนี้นะครับมีโป่งซุ้มล้อนะครับอันนี้ก็คือมาให้จากโรงงานเลยสวยๆเลยนะฮะสีด้านข้างเดิมโรงงานนะครับตัวรถมีการเก็บรายละเอียดทำความสะอาดคลีนให้คุณลูกค้าแล้วนะครับเดี๋ยวก่อนออกจากร้านเนี่ยเดี๋ยวเรามีบริการขัดเคลือบสีนะครับให้ตัวรถมันดูสวยให้ดูกริปเลยนะครับเหมือนคุณลูกค้าได้ออกรถป้ายแดงเลยนะครับในส่วนของตัวกระจกมองข้างเนี่ยมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะครับโลโก้ Highlander สีแดงนะครับตัวกันศาสตร์นะครับเบ้ารองมือนะครับแล้วก็ตัวมือเปิดเนี่ยเป็นแบบโครเมียมนะครับตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับเพิ่มความสวยงามให้กับตัวด้านข้างของตัวรถนะครับแล้วก็ส่วนอย่างหนึ่งก็คือในส่วนตัวบันไดข้างนะครับอันนี้เนี่ยถ้าเกิดใครชอบแบบซิ่งๆหน่อยหรือว่าคุณอ่าคุณลูกค้าจะเอาไปแบบโหลดเตี้ยเลยนะครับจริงๆเนี่ยถ้าเกิดอยากให้เราจัดทรงเพิ่มเติมอะไรเงี้ยคุยกันได้นะครับหรือว่าบางทีเนี่ยตัวลงตัวล้ออะไรเงี้ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่จริงๆเนี่ยตัวยางหรือว่าแม็กซีรีส์แบบนี้เนี่ยผมว่ากำลังสวยเลยนะครับมันอยู่ที่การจัดทรงด้วยนะฮะถ้าเกิดเราโหลดออกมาสักนิดนึงสวยกิฟแน่นอนนะครับถูกใจวัยรุ่นเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น รถอีกคันหนึ่งนะครับที่วัยรุ่นนะฮะสอบถามมันเข้ามาเยอะนะครับผมว่าในส่วนของ กลุ่มคนรุ่นใหม่นะครับที่อยากจะหารถใช้งานคันแรกสักคันหนึ่งกระบะสี่ประตูก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวเลือกนะครับที่คนรุ่นใหม่หรือว่าวัยรุ่นในยุคนี้เนี่ยหากันเยอะนะครับแล้วก็ส่วนของตัวล้อหลังนะฮะก็จะเป็นตัวยางซีรีส์เดียวกันนะครับแล้วก็ ที อี สามสิบเจ็ดขอบสิบแปดนะครับพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นลายใส่แบบลาย standard กันหมดแล้วนะครับไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาเท่าไหร่นะครับบางคนก็อาจจะใส่เป็นตัวออฟศูนย์นะครับบางคนก็อาจจะใส่เป็นตัวแบบนี้นะครับก็อยู่ที่ความชอบนะฮะแต่จริงๆแบบนี้ก็สวยนะฮะทำให้ตัวรถมันดูมีมิติขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็ส่วนตัวฝาถังน้ำมันนะครับก็จะมีการตกแต่งด้วยโครเมียมนะฮะ All New D-Max นะครับเป็นรถตัวสูงอีกรุ่นหนึ่งที่เครดิตดีฟรีดาวน์ไม่มีเครดิตอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันหน้าร้านอีกทีเผื่อคุณลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถได้ด้วยนะครับโอเคในส่วนด้านข้างก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนด้านท้ายต่อดีกว่าครับเรามาดูในส่วนด้านท้ายต่อเลยนะครับฝาท้ายสวยนะครับเดิมโรงงานรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะครับตัวมือเปิดฝาท้ายนะครับเป็นแบบโครเมียมนะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะตัวกันชนท้ายนะครับแล้วก็ตัวโคมไฟท้ายนี่ไฟเลี้ยวไฟเบรกนะครับใช้งานได้ตามปกติส่วนของตัวไฟเบรกเนี่ยจะเป็นแบบ แอล อี ดี สวยเลยนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี เลยนะครับก็จะขึ้นมาสำหรับตัว L แล้วก็เป็นตัว Z ขึ้นไปนะครับก็จะเป็นพวกไฟเบรก แอล อี ดี แบบนี้แหละนะครับแต่จริงๆถ้าเกิดเราออกตัวเตี้ยว่าตัวโลอะไรเงี้ยมันก็เป็นตัวบล็อกไฟตัวเดียวกันเราก็สามารถสับกันได้นะครับอันนี้ก็เป็นการเพิ่มเติมนิดหน่อยๆนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าสะดวกยังไงก็ติดต่อนะครับลองเข้ามาทดลองขับได้มาดูตัวรถที่ร้านได้นะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็ในส่วนของตัวไฟเบรกตรงที่สามเนี่ยจะอยู่ที่นะฮะตรง เสมอเก๋งนะครับตรงหลังคาเสมอเก๋งนะครับตรงนี้แม็กไลเนอร์อะไรอย่างนี้เดิมๆโรงงานนะครับเป็นทรงหนึ่งที่หลายๆคนชอบแล้วก็ถามหาเข้ามาเยอะนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับรถสวยแบบนี้รอให้คุณลูกค้าเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนภายในกันต่อดีกว่าครับเราเข้ามาดูในส่วนของสภาพภายในกันต่อเลยนะครับสภาพภายในนี่ก็จะคุมในโทนของสีดำนะครับตัวคอนโซลหน้าเนี่ยก็จะมีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับ เก๊เก็บของนะอยู่ตรงตัวตรงกลางอย่างนี้นะครับเปิดไม่ออกอ่ามันต้องแตะเบาๆนะครับต้องแตะเบาๆตรงนี้เนี่ยคุณลูกค้าต้องกดค้างไว้สักนิดนึงนะครับถ้าเกิดเราไปกดแบบอย่างนี้มันจะไม่ขึ้นเลยนะครับกดค้างให้มันเด้งตามมือขึ้นมานิดนึงนะครับเราก็วางคงวางของเก็บเศษลงเศษเหรียญอะไรอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็ส่วนของตัว ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม นะครับตรงนี้ก็เป็นเดิมๆโรงงานเลยเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับกดรับกดวางอะไรเงี้ยได้นะครับส่วนตัวแอร์เนี่ยเป็นแบบปรับ manual นะครับมีที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะกับ ยู เอส บี มาให้นะครับมันจะระนาบปิดไปเลยนะฮะสวยมากนะครับมันถือว่าเป็นการเก็บงานที่แบบละเอียดนะครับแล้วก็ส่วนตัวพวงมาลัยนี่นะครับก็จะมีการหุ้มด้วยหนังนะฮะแล้วก็เดินด้ายแดงนะครับแล้วก็ส่วนตัวกระจกนะครับเป็นแบบปรับไฟฟ้านะฮะ central lock มีให้นะครับกุญแจรีโมทครบสองดอกนะครับแล้วก็ส่วนของตัวเกียร์นะฮะเป็นเกียร์ manual หก speed นะครับ หนึ่งจุดเก้า นี่ก็จะเพิ่มขึ้นมาหนึ่งตัวนะฮะในเรื่องของเรื่องอัตราทดนะครับแล้วก็ส่วนตัวเบาะนี่ก็จะเป็นเบาะหนังนะฮะจริงๆเนี่ยตัว L เนี่ยผมว่าไม่ใช่เบาะหนังนะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยเขาเอาไปหุ้มเบาะหนังนะครับแล้วก็เดินด้ายแดงนะครับเท่ากับว่าทำให้รถเนี่ยมันดูสวยมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำความสะอาดง่ายด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของตัวพรมนะฮะเป็นพรมกระดุมทั้งคันเลยนะครับคันนี้ก็เป็นแบบนี้เลยสวยมากคุ้มมากนะครับ book service นะฮะอะไรต่างๆนี้ครบหมดนะครับตัวรถสวยทั้งภายนอกภายในนะครับตรงนี้เรารับประกันได้เลยว่ารถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับหรือว่าตัว body ตัดต่อเปลี่ยนหมายอะไรเงี้ยไม่มีแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่า option ประมาณนี้นะครับตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนครับไม่ว่าจะใช้งานในชีวิตประจำวันขับขี่ไปทำงานนะครับหรือว่าขับขี่ในตัวเมืองออกเที่ยวต่างจังหวัดหน่อยนะครับสบายๆเลยแล้วก็เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า เนี่ยมันไม่กินน้ำมันด้วยนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับอยากให้คุณลูกค้ามาเป็นเจ้าของนะครับมาทดลองขับได้มาดูตัวที่ร้านได้นะครับรับรองไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนครับเดี๋ยวไปสรุปหน้ารถให้ดูอีกทีครับไปโอเคนะครับเราดูตัวรถกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจ Isuzu นะฮะตัว Highlander สี่ประตู หนึ่งจุดเก้า L คันนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาพูดกันเรื่องของราคากันบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ISUZU D-MAX หนึ่งจุดเก้า ตัว L นะฮะ Highlander สี่ประตูนะครับราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับอันย้ำอีกรอบนึงครับ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับคุณลูกค้าท่านใดดูคลิปนี้แล้วสนใจนะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลยเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับใครสนใจไม่ออกรถโดยไม่ต้องใช้เงินนะฮะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามากลับมาเจอกันที่ร้านครับสำหรับวันนี้อันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะครับเดี๋ยวอันจะมีคลิปมารีวิวรถสวยๆให้สำหรับคุณลูกค้าดูอีกเรื่อยๆนะครับหรือว่าคุณลูกค้าท่านใดอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปไม่ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้อันต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ